สวัสดีครับทุกคนพบกับเจมในช่องheisjamesนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปหนีเที่ยว อี พี หนึ่ง วันนี้ดีใจมากๆ เพราะว่าเราจะได้ออกนอกสถานที่กันสักทีนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยคือไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน ตอนนี้โชคดีมากๆ เพราะว่าหมอกควันเต็มเชียงใหม่ครับ มหาลัยเลยหยุดให้เราเพื่อออกไปรับอากาศบริสุทธิ์ในจังหวัดอื่น แต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับ หมอกควันเยอะมาก ไปไปเจอกันที่น่านเลยนะ วันนี้เราจะไปที่น่าน เย้ ไปทุกคน เริ่มจะไม่ไหว วิธีแก้อาการเมารถที่ดีที่สุดคือเราต้องขับเองครับ จุดมุ่งหมายแรกของเจมคือเราจะไปเที่ยวกันก่อน ถึงแล้วนะครับทุกคน เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนในรูปอะก่อนอื่นที่มาถึงนะครับ ทุกคนตามวิถีเน็ตไอดอลแล้วเราก็ต้อง <laughs> เราก็ต้องหาเสื้อผ้าที่มันเข้ากับชุด เอ้ย เข้ากับบรรยากาศเพื่อไปถ่ายรูปให้มันดูแบบดูชิคๆนะครับ อันนี้มีแต่ของเด็กเหรอครับ
ของเด็กของผู้ใหญ่ฝั่งนู้น
ผู้ใหญ่ฝั่งนู้น อันไหนครับ อ๋อ คนผ้าเยอะมาก แล้วเหมือนจะถูกด้วย อันเนี้ยร้อยเดียว แต่มันคืออะไรก็ไม่รู้ เปิดดูดิ มันคือผ้าถุง นี่ ได้ไหม จะบอกว่าเสื้อผ้าเขามีเยอะมาก แล้วราคาก็ถูกมาก แต่ว่าทุกคนต้องแบบตั้งใจดูดีๆนิดนึงอ่ะ ถ้าสมมุติเราซื้อแล้วเขาไม่รับเปลี่ยนคืนนะ ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน ตามธรรมเนียมทุกทริปครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราก็ต้องเลือกโต๊ะนั่งที่มันวิวดีๆนิดนึงนะทุกคน โอ้โห ดิ โอ้โห หิวมาก เทเข้าไปนะครับ คล้ายๆข้าวซอยแถวบ้านเรานั่นแหละทุกคน แต่รู้สึกว่าอร่อยกว่า เพราะว่าเราขับรถมาไกลนะครับ แทบจะอ้วก ต้องบอกว่าทางคือแบบแย่มาก ถ้าใครมาจากทางพะเยานะทุกคนแบบโค้งแบบเวียนหัวมาก กินก่อนนะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับทุกคน จะบอกทุกคนว่าตรงส่วนร้านกาแฟเนี่ยมันก็คือเป็นร้านกาแฟของร้านลำดวนผ้าทอที่อยู่ข้างหน้า ก็ที่เราไปซื้ออันนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนร้านกาแฟเลย อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะติดกับตรงร้านที่เรากินเมื่อกี้เลย สวัสดีครับ อันนี้คือผ้าที่ทอขายข้างหน้าเลยเหรอครับ อ๋อขายที่นี่ที่เดียว ผ้าคลุมไหล่สามร้อยห้าสิบใช่ไหม อันนี้เรียกว่าเป็นลายผ้าแบบไหนอะครับ ต้องใช้เวลาตั้งหนึ่งวันนะครับ กว่าจะได้ผืนเนี้ยนานมากเลยนะเนี่ย ถ้าใครมาที่นี่ก็อย่าลืมมาอุดหนุนหน่อยนะครับ เป็นผ้าทอมือ คนแล้วเขาก็มีทุ่งดอกอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย แล้วข้างบนก็เป็นร้านกาแฟของเขา แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเดินก่อนเพราะเราเพิ่งกินไป ถ้าเดินเดินอยู่เราเมื่อยใช่ไหมทุกคนก็ <laughs> จานเอาน้ำแข็งมาถูหลังสิ เขาก็จะมีทางเดินแบบเนี้ย ให้เราเดินแบบวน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 ไปรอบๆอ่ะ ทุกคนเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรเย็นๆกินกันดีกว่า มาแล้วชามะนาวของเรา สี่สิบบาทนะครับไม่แพงป่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักละไปดูกันว่าที่พักของเจมส์จะเป็นยังไงนะ เอ๊ะทุกคน จี พี เอส มันถูกใช่ไหมเนี่ยทำไมเรารู้สึกเหมือนแบบเข้ามาในหมู่บ้านอะถ้าอูภาษาเมืองก็คือมันอย่ามาเข้าเลิกเข้าเด็กแต่ว่านี่เฮ้ยทุกคนรู้สึกอุ่นใจ หมู่บ้านศรีนาม่านคืออะไรอันนี้คือที่พักเราเหรอไปกลับรถกันทุกคนและตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับทุกคนตอนแรกนึกว่าเราขับรถมาผิดโซนนี้มันคือโซนอะไรเหรอครับพี่
อ๋ออันนี้ห้องข้างบนเป็นห้องพักค่ะแต่แล้วก็ข้างล่างจะเป็นห้องรับรอง
เมื่อกี้เรานึกว่าร้านกาแฟทุกคน
ค่ะที่นั่น
อากาศดีจังขอบคุณครับจังเลย
ปกติตรงนี้จะเป็นข้าวโพดหมดเลยนะเจ้าทุกปี Welcome drink ก่อนนะเจ้า อันนี้เป็นน้ำผึ้งอัญชันมะนาวโซดาเจ้าทำมาจากน้ำผึ้งป่า
โอ้โหน้ำผึ้งป่าต้องเข้าป่าไปเอาเลยใช่ไหมครับ
เจ้าน้ำผึ้งป่าเจ้า น้ำผึ้งเดือนห้า
ตอนนี้นะครับทุกคนเจมส์กำลังเลือก afternoon tea อาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้า คือพวกนี้จะรวมในราคาที่พักหมดเลย ดูดีจังเลยอ่ะ คือ สามพัน นี่คือก็แค่หักค่าอาหารเย็นไป หนึ่งพัน หักค่าอาหารเช้าไป หนึ่งพัน afternoon tea หนึ่งพัน เอ้าไม่เหลือค่าที่พักแล้วครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นครีมของเจ้าในห้องน้ำจะเป็นแชมพูโลชั่นครีมอาบน้ำนะคะก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะมีกลิ่นให้เลือกอันนี้จะ
รู้สึกดีเนาะ
<laughs> อันนี้จะเป็นกลิ่นน้ำนมข้าว
โอ้ยหอมมาก
กลิ่นมะลิค่ะ
มะลิ
ค่ะ
คุยอันนี้หอมหวานเหมือนน้ำ Hell's Blue Boy
กุหลาบ ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม เจมเอากลิ่นน้ำนมแล้วกัน ตอนนี้พี่เขากำลังพาเราไปที่ห้องพักนะครับ ที่นี่ทุกอย่างทำเองหมดเลยเนาะพี่เนาะ
ทำเองเจ้ากับข้าวก็ทำเองเจ้าผักแล้วก็ปลูกอันนี้เจ้าผักสลัดอันนี้เจ้าก็ปลูกเอง
ปลูกเองหมดเลย
เจ้า
โอ้โห ทุกคน back to the basic นะครับ เราจะกลับมาให้เราอยู่กับธรรมชาติ เดี๋ยวเดินไปเดินไปอาจเขาหรืออาจจะเริ่มงอกก็ได้ ไม่ใช่ ถึงห้องพักแล้ว
ไปเดี๋ยวตอนสามทุ่มเดี๋ยวพี่พลจะปิดไฟเพื่อให้นอนดูดาวตรงตาข่ายตรงนี้นะเจ้า
Afternoon tea มาแล้วทุกคน อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ คือจะขาดหรือเปล่าเราน้ำหนักเยอะไป อ๋อเอาไว้นอน มาเป็นกรงนกเลยนะครับทุกคนบราวนี่ เข้มข้นสิ่งนี้เป็น อะไรอะข้างล่างก็คือเป็นแบบแครกเกอร์บดตรงนี้ก็เป็นเหมือนโยเกิร์ต แล้วก็ซอสแบบนี้เอ้ยเรานั่งไม่สวยเลย นั่งในบ้านมากเราต้องนั่งให้มันดูดีเข้ากับบรรยากาศหน่อย afternoon tea ก็ต้องมี tea นะครับน่าจะกินตอนเช้าเนาะมันร้อนอะสิ่งต่อไปก็คืออันนี้เป็นอุ้ย <laughs> เอายากนิดนึงเนาะมือเราใหญ่นี่เป็น fruit salad นะครับทุกคนขอตัวกินก่อน ดูบรรยากาศไปครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเจมพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับตรงนั้นก็คือที่ที่เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเย็นกัน โอ้เดี๋ยวเขาก็ทำอาหารตรงนี้เลยเหรอเนี่ยนี่เป็นชุดที่ให้เรายืมใส่นะครับ เปิดยังไงอ่าอย่างนี้แหละ เร็วไหม อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครีมเขาหอมมากๆก็อย่างที่เราบอกไปในตอนต้นเนาะที่ว่าเราเลือกกินได้สำหรับทริปนี้นะครับครีมที่เจมพกมาก็คือ Bioderm Light Plankton Sensitive Balm นี่เขาก็ไม่ได้จ่ายเหมือนกันนะครับคืออันเนี้ยข้างในมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนมันรู้สึกว่าเราพกแล้วของในกระเป๋าเราจะกลิ้งไปไหนมาไหนก็ได้ไม่กลัวหกไม่กลัวเลอะไม่กลัวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเจมไปกินข้าวก่อนนัดเขาไว้ว่าเราจะออกไปกินข้างนอกไปเดี๋ยวเจอกันเหมือนมาปิกนิกเลย นี่นะ โอ้ยน่ากินมากๆ
เดี๋ยวพี่บอลขออนุญาตแนะนำเมนูอาหารให้นะเจ้า แกงฮังเลถัง srinaman เราจะใส่มันบ่เยอะเพื่อสุขภาพลาบหมูคั่วเจ้า แล้วก็มีไส้อั่ว มีน้ำพริกอ่องเจ้ากับข้าวบ่พอเพิ่มได้นะเจ้า
โอ้ทำเองทุกอย่าง
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวมีไอติมต่อเจ้า
ครับ
ไอติมทำเอง
ข้าวอยู่ตรงไหนอะฮะ
ข้าวเดี๋ยวตามมาแน่เจ้า
อ๋อโอเค <laughs> ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ อร่อยจัง กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะครับทุกคน <laughs> เริ่มกันที่รสแรกคือรสช็อกโกแลต จะเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะช่วงนี้ลิ้นเราเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยกินอะไรก็อร่อยรส วานิลา โอ้ย ถึงห้องแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวก็สามทุ่มเขาก็จะเอ่อปิดไฟให้เราดูดาวนะครับคุณ อะไรจะดีไปกว่าแบบนี้อีกล่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน โอ้ยอากาศหนาวมากตรงนี้มันจะเป็นต้นข้าวนะทุกคนแต่เรามาฤดูที่มันเป็นข้าวโพดจะบอกชื่อที่พักไปหรือยังอะ เหมือนจะยังไม่ได้บอกเลยที่นี่คืออะไรนะศรีนาม่านเอ้ยใช่มั้ง กำลังจะอาบน้ำนะทุกคนจะบอกว่าเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องตีฟองเลยนะคือเราก็ทำตามที่เขาบอกใช่ไหมคือฉีดไอ้ตัวบาชอะลงไปในอ่างก่อนแล้วก็เปิดน้ำให้มันกระแทกอะ แล้วมันก็ได้เลย อุ้ยนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนนี่กินกับอะไรครับพี่
อ่ามันเป็นหน้าสังขยาอยู่แล้วค่ะ
อ๋ออุ้ยอันนี้เราไม่มีที่ไว้ อุ้ย ไม่กินแล้วก็ได้อันเนี้ย รู้สึกหอมยังบอกไม่ถูก อืม อร่อยอะ ร้อนร้อน เพลงก็เพราะ คงไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกเนาะเพลงเนี้ยเนาะคน คำใหญ่มากเลยอ่ะ อืม อืมอันนี้ดีจริงๆถ้ามาต้องสั่ง แล้วเจอกันที่ต่อไปบาย คนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับวัดภูมินทร์ เป็นวัดที่เป็นแบบ กระซิบรักเมืองน่านมาเที่ยวทั้งทีเราก็ต้องเข้าวัดบ้างนะครับปู่ม่านย่าม่านก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไม่ใช่ปู่น่านย่าน่าน ไปดูกันนะครับทุกคนตำนานกระซิบรักบรรลือโลก อ๋อก็คือเป็นรูปวาดฝาผนังนี่เอง
ม่าน ได้กระซิบรักบอกกับย่าม่านเอาไว้ว่า กำฮักน้องกูปี้ จะฝากไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว จะฝากไว้บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอก จะสอดดาวลงมาหรุม จะใส่ในวังฟองฟุ้งก็กลัวเจ้าป้าใส่แล้วหลัวไป ก็เลยไว้ในอกในใจแต่ใจปีนี้จะคือมันให้อาฮีอาฮียังตีและรักและสะดุ้งตีด้วยวาจา
โบราณฉันนี่ดุจดังดอกบัวที่ผลิบานภายในฉันจึงสุขล้นเหมือนเจอมรรคผลเหมือนเจอนิพพานในเธอได้ประจำเป็นนายฉันปลอมปีกายเป็น
นี่เราเดินมาฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคนเนี่ยมันเป็นบ้านโบราณชื่อว่าบ้านหลวงธนานุสรณ์กำจัดหมอกควันครับหรือว่าเขารดน้ำต้นไม้นะ ขับผ่านนะครับเห็นร้านนี้คนเยอะ แล้วก็มากินร้านนี้ละกันสิ่งแรกก็คือซุปกระดูกนะครับ อืม น้ำซุปดีมาก ใหญ่ๆหมูนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนอร่อยมากอร่อยชนิดที่แบบปากแห้งเลย ล้อเล่น <laughs> ปากขนมหวานป้านิ่มโอ้ยเจอแล้วป้านิ่ม ป้านิ่มจะย้ายมาทำไมอยู่ในหมู่บ้านขนาดนี้ป้านิ่มอุ้ยตรงนี้มันร้านสวยกว่านี่เองป้านิ่มโอเคเข้าใจสั่งของหวานตรงนี้เหรอครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับ อุ้ยไอติมมีหลายรสด้วยเหรอเนี่ย อืม อืมเย็นมันเข้ากันได้ยังไงเนี่ยอร่อยอะไอติม เสร็จทุกคนก็ต้องเอามาเก็บเองนะครับทุกคน ก็คือ อธิษฐาน แล้วก็ถ้ายกครั้งแรกเนี่ยผู้ชายนิ้วก้อยผู้หญิงนิ้วนางถ้าครั้งแรกยกขึ้นแล้วครั้งที่สองขอเรื่องเดิมแล้วยกอีกครั้งเนี่ยไม่ขึ้นแปลว่าเราจะสมหวัง ก็คือครั้งแรกอะถ้ามันไม่ขึ้นยังไงเราก็ต้องเอาให้ขึ้นนะเพราะคำขอพรเราจะได้สมหวังแล้วครั้งที่สองอะมันยกหนักมากครั้งที่สองเนี่ยแรงไม่มีเดี๋ยวเราจะกลับเชียงใหม่นะครับแต่ว่าจะผ่านไปทางลำปางถ้าทันเดี๋ยวเราจะแวะถนนคนเดินกาดกองต้าให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้เรามาถึงลำปางแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาของกินกินกัน เขาไหว้น้อง ครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้มีน้องทักด้วยอะเขินจังเลยแต่ว่าตอนแรกอะตอนที่เจมเดินมาเจมก็มองหน้าน้องแล้วนะแต่ว่าแบบเอ๊ะน้องมองมองแบบจำเราได้หรือว่าก็มองเฉยๆแล้วตอนน้องโบกมือก็คือแบบเอ๊ะน้องโบกให้เราไหมกลัวจะยกมือโบกไปแล้วจะแบบเฮ้ยน้องไม่ได้โบกให้แต่ว่าโบกให้เราจริงๆด้วยคราวหน้าถ้าน้องเจอกันน้องก็ทักเลยนะครับเพราะเจมก็จะได้ดีใจแบบโอ้ยมีคนจำเราได้โอเคนะครับแล้วคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เจมส์นะครับบ๊ายบาย